มาครับวันนี้ผมจะมารีวิวหลังคาใบนี้เป็นของไททัน อ่า ที่จริงของเก่ามันเป็นของ ดีแม็ก ครับผมของ ดีแม็ก แล้วก็ผมก็ซื้อต่อมา <coughs> มาใส่ไททันก็ บางท่านบอกว่า ผมลงราคาขายบอกว่าแพง ผมจะให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็น กระจกนิรภัยครับคือกันแตก เหมือนรถบัสเลยครับเวลาสั่นเวลากระแทกไม่มีแตกเนี่ยกระจกหนาด้วย ให้ดู ก็ให้ดูรอบๆก่อนก็เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องว่า ราคาทำไมถึงแพง บางท่านบอกว่าของมือสองแพง ของมือสองท่านจะหาราคาหมื่นกว่าบาทแบบสวยๆแบบเข้ารูปเข้าทรงอ่ะ ยากครับ ทุกวันนี้ผมบอกว่ายากเลย นอกจาก เจอคนที่แบบ ร้อนเงินจริงๆอยากขายก็ขายทิ้งเลยเพราะว่าทุกวันนี้หลังคาสองแถวครับต่อใหม่ครับต่อใหม่ หกหมื่นกว่าครับแต่ละใบ บางท่านบอกหกหมื่นกว่าได้สองใบสามใบงานมันไม่เหมือนกันครับพี่ ต้องเข้าใจด้วยว่างานมันไม่เหมือนกันเออ อย่างผมเล่นสองแถวผมจะได้รู้ว่า ทรงนี้แบบนี้สไตล์นี้ เพราะว่าบางท่านไปทำบอกว่าสองหมื่นอย่างเงี้ย สองหมื่นคุณได้เหล็ก โกปีเนียม พอนานๆไปมันก็ดำขึ้นสนิมเก่า หลุดล่อนรีวงรีเวทหลุด เบาะหลุดบ้างอะไรบ้างก็หลายอย่าง คืออย่างถ้าอย่างผมขายแต่ละแต่ละชิ้นก็จะเป็นของ หลังคาสแตนเลสครับ ของเหล็ก หลังคาเหล็กก็จะไม่ค่อยมี บางท่านบอกว่าแพงอย่างใบนี้ครับเนี่ยใบนี้ถ้าต่อใหม่ก็ ไม่รู้นะ บางท่านรู้จักร้านหลังคาลองโทรถามดูครับ อยากได้กระจกแบบนี้โทรถามเลยครับร้านโยชลบุรีนี่ครับ เนี่ยชื่อร้านอยู่นี่ ร้านโยชลบุรีลองโทรถามครับบอกว่ากระจก หลังคากระจกว่าเท่าไหร่ ถ้าบอกว่าอย่างอย่างใบนี้บางท่านบอกว่าแพงไปแพงเกินไปไหม ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าแพงก็ไม่เป็นไรผมก็เก็บไว้ใช้ ถ้าอยากได้ผมก็จะขายให้แต่ว่า ราคาที่ผมตั้งไว้นะเพราะว่าผมต้องเอาเงินไปต่อใหม่ เพราะว่าต่อใหม่ทุกวันนี้ถ้าต่อทำแบบธรรมดาผ้าใบข้าง ก็หกหมื่นกว่าบาทแล้วครับ พูดตรงๆครับวันนี้ผมก็มารีวิวครับใบนี้ให้ดูก็นี่ครับ นำสไตล์ก็ขาเบาะก็เป็นเลส ขาเบาะเป็นเลสนะครับ อืม นี่เหล็กราวกั้นข้างหน้ากากบาท ค้ำยันครับเพื่อไม่ให้กระบะข้างหน้ามันฉีก ไม่ให้หลังคามันโยกก็นั่นครับสามเส้นสี่เส้นอยู่ข้างหน้า ตอนนั้นครับคือดึงดึงหลังคาไม่ให้มันโยกแล้วก็ค้ำลงกับกระบะพื้นกระบะ มันจะนิ่ง เบาะก็เป็นเบาะโชฟา คาเบาะเลด บางท่านผมลงไปหกหมื่นโทรมาบอกว่าหกพันนะครับ หกพันหกพันผมเบาะเบาะคู่หนึ่งผมยังไม่ได้เลยครับหกพัน มันต้องดูงานด้วยครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าเออ เห็นเขาซื้อกันห้าพันหกพันมันก็งานคนละอย่างกันครับ เอาพูดให้เข้าใจตามตรงนี้นะครับเพราะว่า บางท่านบอกว่าแพงแพงแพงก็ไม่ได้ว่าครับ บางทีผมก็ต้องออกมาพูดบ้างว่า แพงเพราะอะไรเพราะยังไง คือหลังคาใบนี้ครับ ถ้าเป็นต่อใหม่ ต่อใหม่ผมอยู่ว่าแสนขึ้นครับ นี่นะ หลังคากระจกแบบนี้นะรูปทรงนี้นะ ก็ นี่ รูปทรงนี้นะ ก็ลองดูครับเพราะใครว่าถูกใครว่าแพงก็ตาม สภาพครับ นี่ นี่ครับเบอร์โทรตามนี้ลองโทรถามเลยนี่ เห็นไหมเบอร์โทรตามนี้นะ ลองโทรถามเลยว่าทำทรงนี้เท่าไหร่ ถ้าว่า ผมขายมือสองแพงก็ลองลองโทรถามดู ว่าราคามัน เท่าของใหม่ไหมมาทำใหม่ได้ไหมทำใหม่ได้เท่าไหร่ วันนี้ผมก็ออกมาบ่นนิดนึงเพราะว่า ก็เจอหลายคอมเมนต์ครับ เจอหลายคอมเมนต์เจอหลาย หลายเคสที่ดราม่ามาผมก็ออกมาพูดหน่อย โอเคครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ